สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องอูอู Channel ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นของเรานะคะ นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการติ่ง NCT ทุกคนอาจจะทราบกันดีว่า NCT ที่เราทำณปัจจุบันตอนนี้คือ ยังไม่มีข้อมูลเยอะสักเท่าไหร่ค่ะ เราก็ตามได้แต่ข้อมูลที่แบบว่ามีแค่บางข้อมูลแค่นั้นนะคะ ถ้าเป็น EXO ด้วยมาเลยนะคะ เราอะค่ะมาจุดเริ่มต้นของ NCT กัน NCT จริงๆแล้วเรามาตามช่วง 2021 เอ๊ะ 20 ได้ แต่ไม่ได้แบบเราตามแค่บางเพลงเท่านั้นค่ะ เพราะว่าคนที่เราโดนที่ตกด้อมจริงๆนั่นก็คือพี่เต็นของเรานั่นเองนะคะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะคะ เราโดนพี่เต็นตกด้อมแล้วเนี่ยสามารถดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะอาจจะแปะคลิปไว้ได้ในจุดกลมๆข้างบนนี้นะคะ คือเราฟังเพลง 90 Love นะคะ ที่มีพี่เต็นอยู่ก็คือแบบว่าเพลงมันเพราะดีอะไรเงี้ย แต่ก็คือยังจะมีเพลงอีกเพลงหนึ่งค่ะ ชื่อเพลงว่า Work It Work It นะคะ ขออนุญาตคือใช้รูปตัวนี้ก่อนนะคะ Work It นะคะ ที่พี่เต็นอยู่บอกเลยว่าเซ็กซี่มากนะคะ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้แบบว่า ship พี่เต็นอะไรเยอะแยะจนถึงทุกวันนี้นะคะ เราก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีแบบว่า 2020 ในตอนนั้นนะคะ คือเราฟังแทบหมด ถ้าเรียกว่าหมดไหมก็คือยังไม่หมดสักเท่าไหร่ ก็ได้แค่แบบว่าบางเพลงที่เรายังเข้าหัวค่ะ แล้วก็ทีนี้ความที่เราที่แบบว่าต้องมาทำ YouTube ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นติ่ง NCT ต้องมาทำแบบคู่ชิป NCT อะไรเงี้ย เราข้อมูลก็จะไม่เยอะ เราต้องได้ข้อมูลมาจากของน้องสาวนะคะ น้องสาวเรานี่คือแบบว่าเยอะมาก ลองที่น้องสาวพูดสิ โห คือน้องเราเนี่ยชอบ NCT มากนะคะ จะมีNCT ENHYPEN TXT อีกวงหนึ่งเราจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าหลักๆของน้องคือ NCT น้องชอบเจโน่มากๆ และคู่ชิปของน้องคือมินโน่ หรือโนมินนี่แหละ คือคู่ ship หลักๆอะคุณทุกคนนะคือโนมินหรือมินโนไม่แน่ใจ แต่ที่เหลือน้องก็คือ ship เหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าความที่แบบมันน้องชอบเจโน่มาก แล้วเราก็แบบก็ไม่ได้เรียกแบบ รู้ข้อมูลอะไรเยอะใช่ไหม ทีนี้ค่ะ มาสู่ถึงว่า เรา เข้ามาในวงด้อมในวงนี้ได้ยังไง WayV ค่ะ WayV เลย Turn Back Time เพลงเดียวสามารถทำให้เราตกด้อมได้ ใช่ค่ะ WayV WayV ทั้งวงค่ะ7คนทำให้เราสามารถตกด้อม WayV ได้ นะคะTurn Back Time นี่คือแบบว่า ที่สุดของที่สุดมาก ตอนนั้นชอบ น้อง น้องน้องลูคัสนะคะ แล้วก็มีพี่เต็นด้วย หรือจะเรียกน้องเต็นแต่แล้วไม่ได้ดิ ต้องเรียกพี่เต็น แล้วก็ต้องมีน้องลูคัส คือแบบว่าเซตนั้น พระเจ้า บอกเลยว่าน้องหล่อมาก หล่อไม่รู้จะหล่อยังไงแล้ว คือแบบ หล่อด้วยนะ สุดๆทีนี้ค่ะ เราก็จะมาถึงแบบว่า NCT 127 NCT 127 เนี่ย เราโดนพี่โดยองค่ะ พี่โดยองตก นะคะ แล้วNCT DREAM ก็จะโดนน้อง เหลินจิ้นกับเจมินนะคะที่เราถามว่ามีพี่จะจิ้นเจมเหลินไหม ถ้าใจเราเป็นพี่เต็น พี่เต็นเป็น ถ้าใจเราเป็นพี่เต็นเราก็ต้องเชียร์ว่าเล่นเต็นแจมเต็นนะจ๊ะ จะบอกให้ของพี่เต็นเนี่ยคู่แบบว่าเราทำเยอะมากว่าเราโดนพี่เต็นตกที่แบบว่า คนสวยในคราบคนหล่ออ่ะเธอเข้าใจ feel ป่ะ ถ้าเรามาพูดถึงว่าเพลงที่ชอบของแต่ละ unit กันดีกว่าเนาะแต่ละ unit ที่เราชอบนะคะถ้า NCT 127 ณ ปัจจุบันตอนนี้ชอบเพลง Lemonade ทุกคนอาจจะงงทำไมไม่ชอบสติกเกอร์จ๊ะทำไมไม่ชอบ Forever หรือ Vampire คือความที่เราชอบเพลง beat หนักๆทุกคน แล้วก็ชอบการที่แบบว่า เสียดสีเนื้อเพลงจะเสียดสีเสียดสีอ่ะLemonade อ่ะ คือตอบโจทย์เราสุด แล้วก็จะมีSalmon Sea อันนั้นคือแบบที่สุดมาก เราฟังแล้วแบบ สามารถทำให้เราหลับได้ทุกคน อันนี้ก็ไม่ได้พูดเล่นอะไรนะทุกคน อันนี้คือพูดเรื่องจริงว่า สามารถทำให้เราหลับได้ นะคะ แล้วก็มาเป็น WayV WayV ก็นะคะ Turn Back Time มาเพลงแรกก่อน แล้วพอมาเป็น Turn Back Time เสร็จก็เป็น Love Talk Love Talk มาเสร็จก็จะเป็น Miracle Miracle แล้วก็มา Take Off คือเราไม่ได้เรียงที่แบบเราชอบมากที่สุดอะไรอย่างนี้นะ คือเราแบบว่า list ที่เราแบบตั้งไว้นะคะใน Spotify ก็คือเยอะ แต่ว่าก็ไม่ได้แชร์ออกไปสักทีนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็น NCT Dream NCT Dream เนี่ย ชอบ Gizmo We Go Up แล้วก็ Boom เนี่ยแหละค่ะ เพลงที่เราชอบ NCT Dream เราความชอบคือน้อง แจมินกับน้องเหลินจิ้นใช่ไหม คือ ถ้าในมองความน่ารักของน้องความสวยของน้องอะยกให้สองคนนี้ ถ้ามองเป็นความหล่อคือ หล่อมาก คือมีอยู่ครั้งหนึ่งทุกคน เห็นทรงผมเหลินจิ้นตอนสมัย Hello Future แล้วก็ Hot Sauce ไหม คือใจเราก็อยากไปตัดเหมือนกัน แล้วอยากทำแบบนั้น แต่ก็เกรงใจที่ทำงานเราด้วยเนาะพอตัดไปปุ๊บก็แบบว่า เกรงใจที่ทำงานคือมันต้องยอมแบบซ่อนไว้ข้างในใช่ปะแล้วเราเป็นคนที่แบบว่า ปล่อยผมก็จริง แต่บางทีแบบไม่ไหวก็คือมัดผมแล้วแบบไม่ได้เนาะมันก็ต้องเกรงใจที่ทำงานประจำของเรานิดนึง นะคะ แต่ผมเราตัดได้ไหมตัดได้นะทุกคนแต่ว่า ที่บ้านค่ะเขาบอกว่าให้ไว้ยาวอะไรเงี้ยพอเราเริ่มตัดผมสั้นบอก เสียดายผมไว้ยาว คือ <laughs> จะบอกว่าเราเคยไว้ผมยาวอยู่ช่วงหนึ่งนะคะก่อนที่จะแบบว่ามาตัดผมสั้นแล้วเราจะแปะรูปที่เราไว้ผมยาวแล้วแต่งชุดเมดด้วยรูปนั้นสุดที่สุดมากเลยนะคะ อ่ะนอกเรื่องแล้วต่อคือ เราอยากทำทรงน้อง ทรงผมน้องเหลินจีนะแต่ไม่สามารถทำได้ก็เลยแบบว่าไปเอาเป็น reference ไว้ต่อคำที่แบบว่าทำเราไปตัดผมจริงๆแล้วเราทำของทรงนี้แล้วกันหรือไม่ก็ของทรงน้องเจมิน เคยตัดผมสั้นมาด้วยแล้วเหมือนผู้ชายมาก นะคะทำให้เข้าใจผิดทุกอย่างนะคะต่อมาค่ะเป็น NCTU NCTU ชอบเพลง เนี่ยค่ะ Ninety Love แล้วก็ Work It แล้วก็ Boss Baby Don't Stop โหดูเยอะนะเยอะมากนะคะเอาล่ะเรามาพูดถึงคนที่โดนตกด้อมของแต่ละ unit ดีกว่า ถ้า NCTU อ่ะมันก็สามารถค้ากันได้ใช่ไหมโอเคมันก็เข้าใจแต่ว่าตอนนี้คือน้องโชทาโร่โชทาโร่น้องเลย น้องหน้าของเรา บอกเลยว่าสุดมาก นะคะก็คือที่เราอ่านอยู่เนี่ยคือมันไม่ได้เลื่อนนะคือยังกูค้างไว้อย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็จะอธิบายไปเรื่อยๆเนาะ ต่อมาค่ะ NCT 127 พี่โดยองค่ะคนแรก คือชอบด้วยความแบบยิ้มแล้วเหมือนกระต่ายอะทุกคนแล้วทีแบบว่า ถ้าอยู่กับพี่เต้นแบบว่าสบตากันแบบนานๆกว่านี้มันจะแบบความรู้สึกจะเขินอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็แบบชอบการแบบว่าร้องเพลงเขาเทคนิคเขาดีแล้วก็ความนิสัยเขาดีทัศนคติเขาดีอ่ะคือถ้าทุกคนเคยดูคลิปภาษาบอกรักของพี่โดยองเดี๋ยว ไปดูหาก็ได้นะคะหรือว่าเราแปะคลิปให้นะคะส่วน WayV ก็ชัดอยู่แล้วก็เป็นพี่เต็น นะคะแล้วก็น้องลูคัสNCT DREAM ก็ชัดเหมือนเมื่อกี้ก็คือน้องแจมินกับน้องเหลินจิน นะคะเอ็นก็ ซองซานกับโชทาโร่ก็คือชอบเหมือนกันนะชอบน้องโชทาโร่มากกว่าน้องหน้า ยิ้มที่แบบ โอ้ยโชทาโร่อยากจะบีบแก้มเหลือเกินอะไรอย่างนี้ นะคะมาถึงคู่ ship ที่เรา ship เยอะที่สุดใน NCT มากดีกว่า คู่ ship ที่เรา ship แบบว่าเข้าด้อมมักจะมีโดเต็นแจเต็น แจเต็นปินเต็น โนเต็นแจมเต็นเล่นเต็น ลูมาร์กอ้าวงงทำไมมีอีกคู่นี้มาด้วย ง่ายๆนะคะคือเราไปดู shipper ลูมาร์กมา ว้าวก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคู่เพื่อนที่แบบมากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยเหมือนโดเต็นนะคะผู้เพื่อนมากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วจะมีจอนเต็น ยูเต็น อ่ะเต็นพี่เต็นเยอะหน่อยจะมีโผล่มาน้องลูคัสโผล่มานิดนึงลูคัสน้องมาร์ค ลูจอง ยังมีบ้างจองเต็นโอ้โหคือพี่เต็นทั้งนั้นเลยนะคะแต่ถ้าชอบคู่ไหนมากที่สุดก็คือมีโดเต็น นะคะแจเต้นวินเต้น จอนเต้น จองเต้นจองพี่จองอูกับพี่เต็น ห้าคู่เนี่ย คือเราชอบมากๆเห็นสังเกตคลิปเราดีๆรีวิวนิยายฟิกอะ โดเต็น จองเต็นจอนพี่จอนอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่า นิยายอะมันไม่ค่อยจะมี เนาะ โดเต็นค่ะแจเต็นอาจจะเต็นอาจจะเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้ นะคะวินเต็นอ่ะก็นานๆอัพทีอะไรอย่างนี้เนาะแต่อัพทีก็คือยอดวิวก็แบบ อยากให้แบบคลิป สัก 2-3 คลิปถึง100วิวมันคือดีความดีใจของเรามากๆเลยอะที่เราตั้งใจทำมากอะไรอย่างนี้ นะคะนี่ค่ะคู่ ship ของเราแล้วคือจุดเริ่มต้นของการติด NCT นะคะตอนนี้ก็อยากจะฝากบอก SM เอาอีกแล้วอยากจะฝากบอก SM นะคะตอนนี้ว่า เอาน้องลูคัส กลับมาในวงได้แล้วนะคะน้องไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วก็ คนนั้นก็บอกแล้วว่าเขา ทำข่าวปลอมข่าวเท็จมาก็คือเอาลูคัสกลับมาแล้วก็ส่วนพี่วินวิงกับพี่เตนอะ เอากลับมาจากจีนได้แล้วเนาะเอามาค้ำสักทีเนาะ นะอะไรอย่างนี้ แล้วก็โชทาโร่ซงซานเนี่ยให้มี unit สักทีเถอะนะเป็น NCT J ก็ได้อะ Japan อย่างน้อย2คนเนี้ยมันก็ได้อยู่ unit สักหนึ่ง unit หรือไม่ก็เอาซงซานอยู่ NCT DREAM เอาดูตัวสูงไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอาโชทาโร่อยู่ NCT 127 ก็ได้นะเป็นน้องน้อย ได้นะเอาซงซานอยู่ NCT 127 ก็ได้หรือเอาโชทาโร่ไปอยู่ NCT DREAM ก็โอเคนะหรือไม่ก็สร้าง NCT J ออกมาก็เลยก็ได้ J ย่อมาจาก Japan ก็ได้แล้วเอาพี่ ยุนตะ แล้วก็พี่เต็นเพราะว่าพี่เต็นอะ ได้ทุกภาษาเลยมีไทย อ่ะแน่ๆภาษาไทยเขา 100% อยู่แล้วล่ะภาษาอังกฤษเกาหลีจีนญี่ปุ่น เป็นไงได้นะ เนี่ยเอาถ้าเป็นเรานะ NCT J อ่ะถ้ามันมีจริงๆนะมีจริงๆเลยเดี๋ยวเราสร้าง unit ให้ พี่ยุนตะ พี่เด่น ซองซาน โชทาโร่ ถ้าจะเอาอีกคนนึงเข้าไปเป็นห้าคนนะเอาอีกคนนึงไปเดี๋ยวคิดก่อนนะ โดยองไปไหมเอาโดยองพี่โดยองไปอีกคนนึงเฟี้ยวเลยนะเฟี้ยวจัดๆเลย นะคะถ้ามี unit นี้จริงนะโห บอกเลยนะ เอางี้ WayV เอามาคำก่อน ถ้าสมมุติ WayV คำหมด7คน นะจ๊ะเอาจะทำคลิปย้อมสีผมสี อะไรดีนะสีเทาแล้วกัน เนาะ ดีไหมถ้าสมมุติ WayV คำ7คน ย้อมผมสีเทาเลย ใครตามนี้นะทุกคนนะคะอันนี้ค่ะคือจุดเริ่มต้นของ NCT นะคะส่วนจุดเริ่มต้นของ EXO เราจะทำในคลิปหน้านะคะก็ ฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะคอมเมนต์กันมาได้ค่ะเราพร้อมอ่านเราพร้อมรับคำชมคำติต่างๆมาปรับปรุงแก้ไขได้แน่นอนค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ